เออเริ่มมาก็สุ่มเลย
weapon อะไรไป weapon
เริ่มมาก็สุ่มเลย
โอ้โหมีห้า spin lucky ห้า
โอ้ยได้ขวาน
spin มาสุ่มไปห้า
อ่ะสุ่มลัคกี้เลย
spin
เลย
ซุกี้เหรอ
ชิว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 ๆเราชิวชิว
โอ้ย พี่พี่เจ๊ก
อืม
นี่ดีเลยดีเลยนี่ดีเลย
ดิดอะไรวะ
ดีดไข่
นี่ไงกีตาร์ กีตาร์ไงพี่
อ๋อกีตาร์
ดีเจเลยนะพี่
อุ้ย เอา
ฮะ
ๆเฮ้ย
อะไรอ่ะ
Atomic Samurai
ไหนอ่ะ
เฮ้ยพี่เช็คผมได้
มันมันเวอร์จิวเวอร์จิวเวอร์จิ
อืม
คาตานะ
วพี่เวอร์จิว
ข้อว่ะ
เวอร์จิลนี่หว่าเฮียดาบเวอร์จิล
ระดับอะไรอ่ะ
ผมได้ mythical ได้คาตานะป่ะคุณ
ถูกแล้ววะ
มันแจกคาตานะเต็มเลยอ่ะเฮียมันให้ให้คาตานะ
ใช่เหรอ
ไปไปสุ่มอ่ะไปสุ่มสุ่มนะสุ่มสุ่มนี่สุ่มสุ่ม
ขี้โมนะเนี่ย โอ้ขี้โมนะเนี่ยเออนี่
อืมคู่อ่ะ
weapon
ขี้โมละ
นี่ นี่ปืนคู่เลย
โอ้ยแวมไพร์เนี่ยเออ
ก็ ก็กดกดกดแค่สองครั้งแล้วได้ mythic เลยอ่ะไม่ฮิวเท่าไหร่
เออเออเออ
อะไรวะอะไรวะ
แล้ว
เนี่ยมันขี้โมละ
ต่อยแม่งเลย
เฮ้ยปืนเหี้ยอะไรกับแอคเนี่ย
แม่ง mythic มีอยู่อันเดียวไอ้ที่ mythic
ไม่เป็นไรส่งพลังเสริมส่งพลังเสริมดีกว่า
ตรงไหนวะพลังเสริมพลังเสริม
กำลังเสริม เออมัน
ไอ้ตรงรูปดาวอะรูปดาว
รูปเปิร์กปะใช่ปะ
เฟลไฟ
ใช่เฮ้ย เชี่ยเวมไพร์
ไอ้เหี้ยแม่งมีแม่งมีสุ่มนิสัยด้วยไอ้สัส
อืม
เออเออแต่ผมพอใจกับไอ้นี่ผมว่ะ
ยี่ได้เวมไพร์อ่ะ
critical
ได้มิจะข้อ
ตรงไหนวะ ทำไมไม่เห็นวะ perk เหรอ
ไม่มีแต่
อ๋อ perk เหรอ
เออ perk perk perk
ได้มีแต่ฟอร์
แวมไพร์
อืม
มีแตะตูด
legend ขอ legend ก็พออันนี้ขอ legend ก็พอ
ใช่ขอให้ legend ก็พอแล้วอันนั้นอะ
fame เอาไม่ไม่ไม่เอา
โอ้ย ได้อันเดส
ห้า lucky spin ขอดีๆ
ตาย โอ้ยผมได้สาย
อ๋อเล่นอ๋อ เล่นเล่นเล่นได้หกคนเลยว่ะ
undead อืมเป็นผีเลย
อ๋อด้านหนึ่งอะนะ
ใช่พี่เล่นเล่นได้หกคนเลยอ่ะโอ้ยโหดเลย
สุ่ม
เอ้ย
สุ่มตรงไหนวะ
ตัวตัว J กับตัว K พี่ตัว J กับตัว K
ใช่พี่พี่จะได้
ตัวเจ เวปอน
Atomic คิซึม
อ๋อเวปอน เวปอนไอ้เฮียเวปอนนี่เหมือนพวกไอ้นี่เลย
ไม่ใช่ซีด ไม่ใช่ซีดดิซีด
อาวุธทรงยังไม่มาใช่ไหมเนี่ยยัง
ทรงจิ้มตูดนะ
อืมทรงทรง
คาตานะนี่ของใครเนี่ยพี่
ไม่รู้
เวอร์จิวเวอร์จิว
คิว
เวอร์จิวอะหน้าปกมาขนาดนั้นละ
<chuckles>
อืม
เอ้ยพี่พี่พี่เกมทำแอนิเมชันตรงนี้ไม่
<laughs> ฮะ
smooth นะเนี่ยพี่ดูดิ
เฮ้ย มีสัตว์เลี้ยงด้วย
ตรงไหน
ดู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 ตัวผมดูตัวผม
ไหนอ่ะ
น่ารักจังเลย
เห็นปะ ไม่ smooth
อ๋อมันใช้ตังสุ่มสัตว์เลี้ยงไอ้
อืม
อ๋อ
เหี้ย
เออเฉพาะปืนด้วยนะประเด็น
สามหมื่น
เปิร์ก
<gasps>
สนุก
มันใช้ตัวตังสุ่มสัตว์เลี้ยง
หยอกเออ
อะไรอ่ะน้องโฟผมรอแบบนี้เปิดมานานแล้วขอบคุณครับสำหรับโค้ดครับผมเนาะ เอาไปสุ่มดูเอาไปสุ่มดูเผื่อได้ของดีกันเนาะ
อ๋อไม่ได้
มันมันให้สปินแบบ ลัคกี้มาอย่างละห้าเลย
มาสุ่มสัตว์เลี้ยงตรงไหน
ใช้ไปก่อนแล้วกัน
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ โอ้พี่ตังค์ผมหมดแล้ว
quest
แล้วผมได้เบสบอล
ไหนเล่นไงอะเล่นไง
เพชร
กดเล่นตรงไหน
เลี้ยงแพ้จังว่าอี
เอ่อมีโค้ดอื่นๆป่ะพี่หรือว่าหมดแล้ว
ไปพี่ หมดแล้วมีแค่นั้นแหละ
<coughs>
เอาเศร้าอ่ะ
เกมเพิ่งเปิดเอาอะไรเยอะแยะ
เศร้าอะไรเดี๋ยวมันก็จบแต่จะเศร้าไปทำไมวะ
เกมเพิ่งเปิดเอาอะไรเยอะแยะวะเนาะ
เออ
ผมได้เบสบอลนะดิ <laughs>
อ๋อสุ่มไปขนาดไม่ได้บอล
lucky spin นะมันมันมันไม่ได้
สุ่มหมด lucky spin ด้วยเหรอ
ไอ้นี่มันไม่ได้มันไม่ได้แบบปกติ
ใช่แบบ
เออ
Lucky Spin ผมปิดท้ายด้วยขวานโง่ๆพี่ผมเลยอ่าไหนๆก็มี
ใช้พื้นที่
lucky มันได้ตั้งแต่อี
โอ้ใช้ใช้ไปก่อนเลย
epic
อืม
อืมได้ตั้งแต่ epic เป็นต้นไปอ่ะ
ใช้
ก็ใช่กันเอ่อแป๊บนึงนะไอ้เคี้ยนี่คืออะไร
สวยดีว่ะน้อง
You sure
quest ยังไงวะ
เค มา
เราต้องไปเล่นตรงไหน <laughs> อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไง
ตรงนี้พี่ตรงนี้
ทีที
อ๋อ มันเป็นห้องอย่างนี้เหรอ เรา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 มากันกี่คนวะเนี่ย อ่ะ
ไม่รู้พี่
ไปไป
ไม่รู้ว่าอ่ะ
เฮ้ย
กี่คนกี่คนครบไหม
กดสร้างหกไว้ก่อนนะ
โอ้
<laughs> สร้างหก
เอา
โอ้เต็ม
ไปก่อนนะ
อุ้ยครบ
เลยเต็มเต็มเลยไปละ
เอาละครบ ครบ
สร้างหกไปก่อนเออเออก็คบกันหกคนเลย
ฮะ อ๋ออ๋อไงนี่
เออ ก็คบกันเลยแหละเออ
โอ้ยแหลก
อุ้ยแหลก
ที่อะไรเนี่ย
ไปล็อกจอ
อุ้ยแหลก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 อะไรวะเนี่ย
โอ้โอ้แหลกแหลก
เฮ้ยคาตานะใครวะเท่จังวะ
มันล็อกล็อกไงอ๋อ
ยูชอบ
control control ล็อก
ไม่ดี
นี่ นี่
level complete
อ้าว
แล้วไปเรื่อยๆนะ
เอา
โหลดนานจังวะยังได้ยินเสียง
กำลังโหลด
เออ
เดินอยู่เลย
ปิงปังปัง
damage แรงมากเลยใครว่า damage ห้า
โอ้
โอ้ย
ดาบเออนี่สุดโหด
ขวาน
มอง
อะจริง
คู่ก็โอเคนะ
ไม่เห็น มองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยปืนคู่โอเคพี่ปืนคู่โอเคบอก
ไม่โหด
หมุนติ้วเลยนี่หมุนติ้วเลย
โอ้
โค้ดทำไงถึงใส่ได้ครับ ก็ใส่ได้เลยครับ อยู่ทางขวามือมันจะเป็นรูปอ่ารูปนกอยู่อะโค้ดอะใส่ได้เลยครับ ใส่ได้เลยเจ๋วอยู่สองโลได้คาตาได้คาตานะใช่ไหมหนึ่งโลได้แวมไพร์เยี่ยมเยี่ยมน้องโชคดีโชคดีโชคดี
ดาบ
ขอพี่เก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวเผื่อมันอัปเดตจะได้เอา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 นี่ไปสุ่มของใหม่
เป็นงู
<laughs> ใช้แบบนี้ไปก่อน
เผื่อตรงเป็นคู
จงกินรู
เลย
Level complete
อู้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 
ทำไมมันอู้อู้อู้กันวะ
เพราะมันอู้อู้ไง
อ๋อ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เข้ามาก็ฝากกดไลค์ ให้หน่อยนะ ทำไมผมหา map แล้วไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้แหลก
หา map ไม่ขึ้นใช่ไหมน้อง อ่า ใต้คลิปพี่แปะลิงก์ map ไว้ลองเข้าไปดูได้ครับ ลองกดได้ใต้ลิงก์ใต้ลิงก์
มันต้องเปิดย่อยนั่น
ใต้ลิงก์อะไรล่ะ ใต้ YouTube พี่อ่ะ เออ แปะลิงก์ map เอาไว้ ลองเข้าไปดูครับ เผื่อเข้าเจอ
โอ้ยสัตว์เลี้ยงใครวะ
สัตว์เลี้ยงไม่โคตรแพงเลย สองหมื่นกับสามหมื่นโอ้โห
แล้วมันแล้วมันทำอะไรได้
มีมันให้มาว่าตัดไม่มี
เออ เออ มันทำอะไรได้อะใครซื้อมา
มันแบบมันบวกบัฟอยู่มันบวกบัฟ
บัฟเหรอ
อืมบัฟไม่ตัวเลย
อ๋อตัวด้านหลัง
ใช่
มีมอนเหลืออยู่
เฮ้ย
เราเป็นคนมีอาวุธมิติสองคนเหรอ เกินไปเปล่า
ผมมาดูทำไมก็เพิ่งเปิดไลฟ์อะน้องน่าจะ
เอาบอสแล้วเหรอ
ไม่ทันไม่ทัน
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เข้ามาฝากกดไลค์กันให้หน่อยนะ แล้วก็โค้ดใครอยากใส่ก็พี่แปะเอาไว้ตรงหน้าแชทแล้วนะครับ สามารถใส่โค้ดได้เลย โค้ดจะอยู่ขวามือของจอตอนที่อยู่หน้าล็อบบี้นะ ดูดีๆนะ หาไม่ยากหาไม่ยาก
อืมอืม
ก็ขอให้โชคดีโชคดีกันนะ อืม เพราะว่าเขาให้ Lucky Spin มาอย่างละห้าเลยนะครับ ทั้ง perk ทั้งอาวุธเลย
จริงพี่จริงจริง
เดี๋ยวที่ไหนวะ
นี่ต้องไปไหนอ่ะ
เฮ้ยยังมีตัวยังมีตัวเหลืออยู่ข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโดนจับโดนจับ